สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า
สามพนอสิมาหยังครับมื้อนี้
มาส่อนฮวกจ้า
มีหยังแน่มานี่
มีตะกร้า
กะตา สวิงครับ มาส่อนลูกฮวกครับมื้อนี้ อ้าว คนจอยสิเป็นผู้ส่อนครับ น้องกันสิเป็นผู้ให้กำลังใจครับ แต่ว่าน้องวุ้นสิเป็นผู้พายกะตาครับมื้อนี้
สอนได้หน่อยบ่จอย ลงตามแน่
เอาโลดครับ ส่อนอะไรกระทึกนะ คนมันสิหมานนะ ส่อนวนไปแล้วก็ส่อนวนมาครับ ยกขึ้นมามีแต่ลูกฮวกครับ เอาเบิ่ง ไถ โอ้
อุ้ย ได้หลายคือกัน
โอ้โห โห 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 บ่ธรรมดาครับ เอาใส่กะตาน้องวุ้น น้องกัน เอาฟ้อนใส่แล้วส่อนเด้อโตนะ ห่านแล้ว ห่านแล้ว กำลังใจครับ บ่าวแล่นเนา แล่นเนา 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 แต่แล่นแต่ แต่แล่นแต่ มายกมาหาพ่อดำพี่บาดนี่ ได้แต่ขี้ตมครับรอบนี้ โอ้ โอ้ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ได้การแล้วบาดนี้ เบิ่งอย่าไป
ตากัน
เอาเก็บใส่กะตา
ตากันยัง
ฮอดตากันแล้วบ่ เอาตาน้องวุ้น ตาน้องวุ้น เอาผู้ละ 2-3 บาทครับมื้อนี้ ไผสิพายกะตา
2 บาทเด้อ
ไป
เอ้ย วุ้นสอน
เออ ดุดไปแล้วครับบาดนี้ ยกขึ้นมามีแต่ขี้ตมครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ยังคือเก่าครับ เก็บออกเขาก่อน พอนะ เอาใส่ เก็บใส่ครับ
ตากันวางแล้ว
ผู้ละเทื่อเนาะ
โอเค
เอา ใช่ ใช่ ขี่ระเบิดซ้อนมาหาพ่อดำพี่เด้อ พ่อดำสิอยู่ทางนี้ มันย้อนแสงครับทางนั้น พ่อดำต้องอยู่ทางนี้ เอ้า อู้ หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไถมาพี่ยังวะ
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาพี่เด้อ เอาพี่เด้อ สะออนตะลืบเด้อ ได้บ่
โอ้ย
ไถ
ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่
ไถ โอ้
หลายคือกัน
ระเบิดได้สี่โตครับ ใส่กะตา
เยี่ยมบ่
เอา ไผสิซ้อนบาดนี้
กัน กันอีก
กันอีก เอา กันอีกรอบหนึงนะครับ บาดนี้ก็จังให้คนจอยซ้อนครับ มันจังหมาน คนจอยซ้อนหมานก็หมู่อยู่ครับ
เอื้อยๆ มา
เอา ตรงเอาซื่อๆ แหละ
โอ้ย ไปยังทางพุ้นมานะแม่ อ้าว ไปแล้วบาดนี้ โอ้ เฮงสิได้หลายได้เนี่ยนี่ เอาขึ้น เอาขึ้น มา มา มาพี่ โอ้ มึง เลขโตนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เลขโต
เจ็ดตัว
เจ็ดโต
แม่นบ่
ใส่ตาครับ ใส่ตา เอา คนจอยซ้อน อ้าว ผุดไปแล้วครับ
ของหนาลง
เอาดีๆ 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 ที่บ่ได้กินแลงเนี่ยนี่
เออ ไหนอ่ะ
ไปแล้วบาด มาเถิน ฮะ
หลายกว่าน้องวุ้นอีก
สอนไปทั่วทีปเลยนี่นะ เอาเก็บใส่
ไม่ได้
กระตาเฮา
แบบนี้แหละจากสุดยอด
สุดยอดแล้วบ่นี่นะ ใส่เบิ่งหน้าคนหากินแน่ กดไลค์
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง คุณนะครับ
ไปตัวนึง
สลิดออกเขาก่อน สลิดออกเขาก่อน สลิดขี้เหงื่อออกเขาก่อน
ว้าว
สลิดออกก่อน
สลิดเลยนะ
เออ เอาบัดนี้ มันจะบ่มีขี้เหงื่อครับ อย่าเกยฟอนใส่แล้วเนี่ย อะแล่นเนา แล่นเนา อะบ่แม่น อะฮวกเนา ฮวกเนา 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 ฮวกเนาครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ เลยจะพอห้าตัวอยู่บ่นี่
ได้ตัว
โอ้ โอ้ หมานครับรอบนี้
หลายตัวคือกันเนี่ย
แบบมันหมาน
มาตะกันแบ่งแล้ว ตะกันแบ่งแล้วอะ
เอาละครับ มื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับมื้ออื่นจั่งพบพ้อกันใหม่ครับ ลำลาพี่ลำลาน้องในหนองระเบ้อครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จ้า
พอแล้ว พอแล้ว